คาเฟ่ลับที่เปิดมานานแล้วแต่เราเพิ่งรู้เพิ่งเคยได้ไป รู้สึกว่าตัวเองพลาดมากอะที่เพิ่งรู้จักร้านนี้ เพราะว่าเค้กเขาอร่อยมากก็มีอาหารด้วยคาเฟ่เขาจะออกเป็นแนวสวนๆนะคะ
นี้ แล้ว
บ้านต้นไม้น่ารักชื่อร้านว่า
ชื่อ
Altitude นะคะ อยู่ที่บางพระใครที่เป็นสายคาเฟ่ชอบกินเค้กเนี่ยต้องรีบกด
พระ
save คลิปนี้แล้วแท็กเพื่อนชวนกันมาด่วนมีขนมเค้กให้เลือกกินหลายอย่างมากดูดิมีตู้เย็นอยู่เต็มขนมเค้กเลยแต่ละชิ้นคือน่ากินทั้งนั้นเครื่องดื่มก็มีเยอะค่ะกาแฟช็อกโกแลตน้ำผลไม้ต่างๆร้านเนี้ยเป็นคาเฟ่ที่แบบค่อนข้างใหญ่เลยนะที่นั่งหลายแบบหลายมุมและที่สำคัญที่ถ่ายรูปเพียบใครที่ชอบคาเฟ่สไตล์
เขา แต่ละ นั้น แล้ว มี ใคร
homey homey เป็นสวนบ้านต้นไม้หน่อยเนี่ยต้องรีบมาเลยถูกใจแน่นอน
นี่แล้วเขาก็มีบันไดให้เราขึ้นไปดูวิวด้านบนด้วย
อันนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่งค่ะ จะมีแอร์สามารถนั่งคุยนั่งเล่นกินเค้กจิบกาแฟได้แบบเย็นๆ
แต่
สบายๆวันนี้เรากับพี่ๆก็คือสั่งกันมาจัดเต็มมากเค้กกับน้ำคนละอันว่าอันนี้เอามากินกันตรงกลางค่ะน้องคือพายลูกตาล
วันนี้ แต่ว่า น้อง ด้านล่างเขาจะมีความกรุบๆส่วนครีมเนี่ยจะเป็นครีมสด
แล้วก็มีเนื้อลูกตาลสดมาด้วยอันนี้ว้าวมากอร่อยจริงๆเค้กมะพร้าวที่ให้เนื้อมะพร้าวมาจุกมากน้องเขาจะเป็น
เค้ก น้อง
layer แบบนี้นะคะ เป็นเนื้อเค้กสลับกับเนื้อมะพร้าวไปเรื่อยๆที่ชอบกินเค้กมะพร้าวนะต้องถูกใจรามิสุหน้าตาคือแบบน่ากินมาก
ใคร ที่ กลิ่น
กาแฟคือหอมลอยออกมาเลยอะครีมก็แบบละมุนละมุนนัวนัวอันนี้จะเป็น
ตัว ส่วน
mixed berry tart เบอร์รี่ด้านบนมาแบบเป็นสวน
ให้ อันนี้คือเครื่องดื่มที่เราสั่งกันมาพี่แบงค์อะสั่งมาเป็นกาแฟมะพร้าวนางบอกว่ากาแฟดีมากหอมด้วยความที่สั่งเป็นกาแฟมะพร้าวใช่ไหมทุกคนเวลา drink เข้าไปอะมันก็จะได้กลิ่นหอมของกาแฟแล้วก็มะพร้าวไปในทีเดียว
พี่แบงค์ นาง ด้วย คน
ของเราจะเป็น passion fruit soda ค่ะเปรี้ยวซ่าสดชื่นมากพี่อังสั่งมาเป็นโกโก้ค่ะเข้มข้น
พี่ แต่สิ่งที่เราประทับใจแล้วไม่คาดคิดมาก่อนก็คืออาหารในคาเฟ่นี้อร่อยมาก จะเป็นคล้ายๆอาหารตามสั่ง
อะ
feel อาหารทะเลพื้นบ้านนิดๆกะเพราผัดพริกแกงคือแบบทำถึงรสชาติเข้มข้นสุดๆ
ผัด ใครที่กำลังหาคาเฟ่สวยๆไปนั่งเล่นนั่งชิลถ่ายรูปนะคะ เราแนะนำที่นี่เลยเครื่องดื่มดีเค้กอร่อยร้านสวย
เครื่อง พิกัดร้านจะอยู่ที่ถนนเลียบหาดกัปตันยุทธนะบางพระชลบุรีติดตามกดไลค์กด
กด
save กดแชร์แล้วไปกันได้เลยค่ะ